เฮ้ยจื้อจื้อจื้อเฮ้ยว่าไงวะว่าไงวะ เอ็ม ร้อยกับ เอ็ม เอ็ม ต่างกันไงวะเฮ้ย เอ็ม ร้อยมันก็จะกินแล้วดีดๆดิเออแล้วก็ เอ็ม เอ็ม ก็จะแรปอะ เล่ เฮ้ยจื้อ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 ชูรสกับชูสีนี่ต่างกันยังไงวะจื้อเฮ้ยมันก็ต่างกันดิทำไมอ่ะชูรสก็จะแบบว่าทำให้รสชาติอาหารอร่อยแต่ว่าแล้วชูสีจะเป็นอย่างงี้ คุณไบโพล่าจริงนะกูให้เลย สวัสดีครับขงจื๊อนะฮะ มองไปทางซ้ายฉันก็ไม่เห็นใคร มองมาทางขวาก็ไม่มีใครใดๆ เพราะฉันเป็นช่องขงจื๊อฉันอยู่คนเดียวนี่ ชื่อเพลงว่าขงจื๊ออยู่คนเดียวนะครับ <laughs> โอเคสวัสดีครับขงจื๊อนะฮะวันนี้จะมาทำคอนเทนต์ที่ทุกคนเคยเห็นผ่านตากันมามากมายแล้วแต่ว่าขงจื๊อไปทำเหมือนเขาได้ไงคนเราต้องฉีกต้องฉีกนี่คอนเทนต์ของช่องเราเนี่ยเดี๋ยวจะบอกไว้ก่อนเราเคยทำชาบูเบียร์อ่าที่เป็นแบบว่าหมูอุ่นตุ๋นต้มนึ่งอะไรต่างๆนะครับผมแล้วก็หลายๆช่องนะครับทำไก่ต้มโค้กไก่ต้มเบียร์อะไรอย่างนี้นะเราก็เลยอยากจะฉีกซะหน่อยฉีกไม่นึงฉีกแบบอ่าสักนิดนึงนะครับผมก็เลยวันนี้เอาไก่มาต้มกับ เอ็ม ร้อย <laughs> ไก่ต้ม เอ็ม ร้อย เออเหมือนกับว่าผมไปดูหลายๆช่องใน YouTube ที่เขาทำไก่ต้มเบียร์ทำไก่ต้มเบียร์มันอร่อยนะเออมันเหมือนรสชาติมันจะอร่อยเขารีวิวอร่อยกันหมดทั้งนั้นเลยแต่ความจริงอะไก่ต้มโค้กผมก็ไม่เคยลองเห็นว่าเขาอร่อยมันอร่อยแล้วไงเราไม่อยากจะทำไงเราก็เลยมาทำไก่ต้ม เอ็ม ร้อย นี่วันนี้เป็นยังไงวัตถุดิบหลักมีอะไรบ้างเรามีไก่ที่ซื้อมาจากโลตัสสามสิบหกบาทนะครับผมแล้วก็มี เอ็ม ร้อย ที่ซื้อมาจากโลตัสเหมือนกันหนึ่งร้อยสิบแปดบาทใช่ป่าวะสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบเจ้าขึ้นรถเจ้าขึ้นเรือเจ้าขึ้นเรือเจ้าขึ้นเรือไม่ใช่มันขวดละสิบบาทนะฮะเอาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งร้อยบาทลดเหลือมันแปดสิบกว่าบาททุกคนไม่ต้องรู้ไม่เป็นไรมีพริกไทยเม็ดอ่ากระเทียมแล้วก็ที่ต้องใช้เราไม่ใช้หอมนะครับเราใช้ผักชีรากผักชีอ่าทำการหมักไก่ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับผมพอดีว่าไปซื้อหม้อมาก็ต้องใช้ให้คุ้มซะหน่อยในทุกคอนเทนต์โอเคอันนี้ไม่ใช่ไก่ธรรมดานะครับผมไก่ต้องมีคนหมักกักต้องมีคนใหม่นี่ ฉีกอยู่คนเดียวไม่มีใครห้ามฉันโอเคเดี๋ยวเราใช้กระเทียมจากที่ผมดูในสูตรมาเลยนะสูตรในเขาเรียกว่าอะไรใน YouTube ช่องที่เขาทำอาหารอะไรอย่างนี้อันดับแรกปอกกระเทียมก่อน มีดก็ไม่มีช่องเรากรรไกรอย่างเดียว อี พี ที่แล้วก็ใช้คัตเตอร์ไอ้เหี้ยปาดเนื้อชิ้นตั้งใหญ่
เคยมี
มึงหงิดเว้ย มีดมันหายากตรงไหนวะไอ้เหี้ยหายากเมื่อไหร่มันแพงตรงไหนทำไมไม่ซื้ออะกูอะงงตัวเองมากเลย อย่าได้เสลอมาบาดมือกูอีกล่ะสงสารไหมครับคนดูสงสารผมไหมครับโอ้ย อ่าออกมาแล้วนะครับแล้วก็ทุบปึ้ง แล้วก็ทุบปึ้ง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  โอ้ย หงุดหงิดเว้ยครกก็ไม่มีอีก ก็ต้องมาหยิบใส่ถุงเพื่อที่เราจะทุบวัตถุดิบให้มันละเอียดเข้ากันแล้วเราก็ไปหมักกับไก่นะครับผม
มาไก่ต้องอะไรนะ
หมักไก่ต้องมีคนหักหมักกักต้องมีคนใส่นี่เป็นการฉีกนะครับเราจะไม่เล่นเหมือนคนอื่นนะครับผมเพราะว่าคนอื่นเล่นไปเยอะแล้วอกหลักก็เป็นจนไตอกไฟก็นี่กำปักนะครับผมก็เป็นมั่วๆไปอกใส่ไม่มีคนห้ามอีก
<laughs>
เชียบเขาบอกว่ากระเทียมนี่เป็นสมุนไพรที่ดีมากเลยนะมันจะแก้หวัดแก้หวัดต้องมีคนหักแก้หักต้องมีคนใหม่คนคิดดูดิแก้ใหม่ต้องมีคนหลักแก้สักต้องมีคนใส่อ่า เดี๋ยวผมจะร้องเพลงให้ฟังทุกคนเป็นเพลงใหม่ที่ผมแต่งมากับพี่อาร์มโอฮาน่าครับทำในช่องของ เอ โอ เค เจ นะครับผมชื่อเพลงว่าคนละชั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับฉันแค่เก้าอี้ซักผ้าแต่เขาเป็นโซฟาใหญ่ ฉันเป็นนอนไตไม้แต่เขานั้นคือมังกร เธอเขาเป็นบทกวีฉันคือมัทุสอนเฮ้ยมิสซิสสอนเก่งมากมิสซิสสอน
เธอเก่งมากมิสซิสสอน
ตัวอักษรหรือเปล่า
แล้วเอาแล้วพริกไทยดำหายไปไหนวะ อ่ะอยู่ไหนอยู่ไหนอ่ะอยู่นี่ หัวไหลตูดนี่เก่งเลยอยู่คนเดียวผมได้หมดเลยผมทันหมดเลยนะอย่างกลับกลับได้ทุกคำไหมกลับได้ทุกคำเฮ้ยเกียร์หนึ่งกึ่งเนี่ยเฮ้ยเกียร์สองกองเสียเกียร์เป็นหู้กูเป็นเหี้ยเฮ้ยกาดำกำดาเฮ้ยกาขาวกาวขาเฮ้ยกากินขี้หมูกูกินขี้หมาเฮ้ยกากินของหมูกูกินของหมาเฮ้ยอร่อยไหมปลาแดมปลาแดมเฮ้ย อันนี้คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่เรา จะใช้หมักนะครับผมแล้วก็จะมาทุบให้ละเอียดให้เข้ากันด้วยวัตถุดิบหลักของเรา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่มี limit ชีวิต
นอนน้อย
ชีวิตใครชีวิตมันไม่ต้องมายุ่งนี่ชีวิตกูไม่ต้องมายุ่งนี่
ชีกชีก
ฉีกฉีกหมดฉีกจนคนดูไม่เข้าใจกูแล้วเนี่ยพกก็ไม่มี สากก็ไม่มี เป็นยูทูบเบอร์ต้นทุนต่ำนะครับ ทุบให้ละเอียดให้ทุกอย่างเข้ากันเพื่อว่าเครื่องหมักเนี่ยจะเข้าไปในเนื้อไก่แล้วก็ซึมซับให้มันแบบมีรสชาติที่อร่อยนะครับ ที่ผมดูมานะคิดว่ามันน่าจะอร่อยนะแล้วกินได้นะไม่กูเชื่อจริงๆนะอันเนี้ยอันนี้เชื่อจริงๆว่ากินได้นะเพราะว่าไก่ต้มโค้กมันจะช่วยในรสชาติหวานใช่ป่ะเออแต่ว่า เอ็ม ร้อยเนี่ยมันก็รสชาติรสชาติก็หวานนะ เอ็ม ร้อยนะมีหวานอมเปรี้ยวกินแล้วแบบวิ่งทั้งคืนอ่ะ
กินแล้วดีดกินแล้วดีด
ใช่กินแล้วดีดผมกินผมอาจจะดีดถ่ายคลิปทั้งคืนก็ได้นะ ใครจะไปรู้นะ แต่กูว่าดูดีนะเนี่ยที่ทำอยู่เนี่ย
เหรอนี่ดูดีล่ะ
<laughs> ดูดี โอเคก่อนที่มันจะออกมาหมดนะฮะยิ่งทุบมันยิ่งออกมาใส่โต๊ะนะอะไรขยำขยำถูถูถูโอเค เสร็จแล้วเครื่องหมักต่อไปวัตถุดิบหลักลองมาจาก เอ็ม ร้อยก็คือไก่นะครับผมเดี๋ยวเราจะหมักเอาเครื่องหมักเนี่ยหมักใส่ไก่นะให้มันเป็นไก่ต้มไก่ต้มเอ็มร้อยนะครับผมเดี๋ยวเทเครื่องหมักลงไปในไก่มา บสวยไหมสวยงามนะดูน่ากินนะถ้าไม่รู้ว่าใส่ถุงไอ้เหี้ยนี่ โอเคต่อไปขั้นตอนการหมักต้องมีคนหั่นกดไหลต้องมีคนสับอ่าเราจะหมักเครื่องพูดถึงแล้วว่าถ้าใช้ครกจะดีกว่าด้วยความที่มันจะทำให้ทุกอย่างละเอียดกว่านี้นะครับดูดิกระเทียมมันยังเป็นก้อนอยู่เลย ว่าทอดเลยดีกว่ามั้งน่าจะอร่อย โอเคนะครับเหมือนกับว่าผมเห็นในสูตรเขาต้องใส่เกลือนิดนึงนะครับแต่ผมคิดว่าผงชูรสน่าจะแจ่มเหมือนเพิ่มรสชาติความนัวให้ไก่ Thank you น้องแพท ใส่เยอะอร่อยเยอะนะครับใส่หลายแซ่บหลายนะครับใส่น้อยแซ่บน้อยนะครับบ่ใส่บ่แซ่บเลยครับอุ้ยเหมือนเกล็ดหิมะด้วยว่าใส่เยอะเกินไปแล้วมันจะอร่อยเกินแล้วกูว่า
เอาไก่วันช้อนไอ้สัตว์ไก่หิมะ
อ๋อไก่หิมะ อุ้ย กูว่าดี อย่าให้ผู้ชมทางบ้านได้กินจริงๆครับวันนี้ผมเพิ่งตด <laughs> เขินอยู่ เอาใครกำลังดูผมขยำอยู่ก็กดไลค์กดซับเยอะๆแล้วกันนะครับช่วยกันหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็คนดูน้อยอ้าวตอนนี้เราได้หมักไก่เสร็จแล้วนะครับต่อไปถึงขั้นตอนการทำกันเลยเดี๋ยวผมจะเอาไก่ใส่ไปกระทะแล้วเทเอ็มร้อยรอจนเดือดแล้วก็มาชิมกันอ่า ไปโอเคครับผมยาวไปดิยาวไปดิยาวไปเด็กวู้วู้งั้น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  ช่วงนี้ติดติด TikTok หัวเราะแห้งจนเป็นจนเหนื่อย หัวเราะแห้งจนจนเหนื่อยจริงไอ้เหี้ยโอเคมาในขั้นตอนสำคัญกันเลยอ่าเริ่มต้นด้วยการเปิดหม้อให้ร้อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเทไก่ลงไปสามสองหนึ่งเทไก่ครับมา มาไม่สนแล้วเราจะใส่วัตถุดิบหลักของจริงนะครับคือ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับไม่มี limit ชีวิตใครชีวิตมันนี่ โอเคเดี๋ยวเท เอ็ม ร้อยลงไปเลยนะครับเดี๋ยวกระทะจะร้อนก่อนเดี๋ยวไก่ไหม้เออเอ้ยสวยงามว่ะ หิวน้ำ ไม่มีอะไรกูหิวน้ำรสชาติ เอ็ม ร้อยก็อย่างที่คุ้นเคยครับไม่เว้ยแต่ว่าตอนเด็กๆสมัยที่พ่อกูกิน เอ็ม ร้อยนะกูจะได้ทีละฝาก็งงว่าเด็กกินมันจะเป็นอะไรวะมันจะหัวใจเต้นแรงเหรอมันจะหน้าแดงทุกทีเหรอมันจะใช่เธอหรือนี่เหรอที่คอยตลอดมา ควบคุมไม่อยู่รู้เลยว่าใจสั่นรู้เธอว่าตาการที่ฉันคิดถึงเธอนี่ลองไม่เป็นมัวแม่งเลยพอแล้วมั้งหรือว่าเอาเยอะกว่านี้อีกวะให้มันจมไปเลยไหม
ใจสั่น
กูรู้สึกเปลืองๆไงไม่รู้อะเราไม่ได้เอาของกินมาเล่นนะครับทุกคนแต่เราเอามาทำคอนเทนต์เพื่อความสนุกสนานให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ เหมือนกับว่าทำคลิปมันก็ต้องมีการลงทุนขึ้นมาเพื่อให้แบบทุกคนได้เห็นทุกคนได้ชื่นชมทุกคนได้รักทุกคนได้ชื่นชอบอะไรอย่างงี้มันหัวใจคนเราอะ สีเหมือนเยี่ยวอะพูดตรงมองตรงมองตรงเลยเหมือนเยี่ยวอะอ้าวเราเสร็จขั้นตอนหมดแล้วนะรอมันเดือดแล้วก็รอเนื้อไก่เปื่อยนะครับผมเหมือนกับว่ารักที่มีมันก็แค่สตรีนางหนึ่งนี่ขอเธอไปถึงสักครึ่งฟ้าเฮ้ย เฮ้ยจื้อจื้อจื้อเฮ้ยว่าไงวะว่าไงวะ เอ็ม ร้อยกับ เอ็ม เอ็ม ต่างกันไงวะเฮ้ย เอ็ม ร้อยมันก็จะกินแล้วดีดๆดิเออแล้วก็ เอ็ม เอ็ม ก็จะแรปอ่ะก็จะก็จะจะเล่ เฮ้ยจื้อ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 ชูรสกับชูสีนี่ต่างกันยังไงวะจื้อเฮ้ยมันก็ต่างกันดิทำไมอ่ะชูรสก็จะแบบว่าทำให้รสชาติอาหารอร่อยแต่ว่าถ้าชูสีจะเป็นอย่างงี้ คุณไบโพล่าจริงนะกูให้เลยกูให้ยูทำ YouTube อีกไม่เกินหนึ่งปีอะกูไบโพล่าแน่หาหมอแน่ตอนนี้ครับในหม้อก็เริ่มมีไอน้ำขึ้นมามีไอน้ำขึ้นมาให้เราได้เห็นกันอีกแล้วเหมือนกับตอนที่เราหลงรักคนมีเจ้าของทำไมหรอเพราะมันมีไอน้ำไง เฮ้ยเจอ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 เฮ้ยว่าไงวะกรรไกรกับกัญชานี่ต่างกันยังไงวะบ้าเหรอกรรไกรก็จะเอาไว้ตัดไงเฮ้ยจริงเหรอกัญชาล่ะกัญชาแล้วเอาไว้ ต้มไก่
คิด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 ด้วยคิดคิด
คนเราต้องมีคิดมีอะไรกันบ้างนะเราตอนนี้ก็ได้เอา เอ็ม ร้อยใส่ลงไปในนี้แล้วใช่ป่ะใส่ประมาณสาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดขวดนะครับเราเหลือในแพ็คอีกสามขวดเอาให้ทุกคนร่วมตอบคำถามนะครับใครที่ตอบคำถามได้ดีผมจะส่ง เอ็ม ร้อยมาให้ถึงบ้านเลยนะครับผมก็ให้ตอบว่าขงจื๊อพูดคำว่านะครับในคลิปนี้กี่ครั้งอ่านะครับผม <laughs> ผมจะพูดคำว่านะครับในคลิปนี้กี่ครั้งจนจบคลิปเลยนะมาคอมเมนต์ใครถูกสามคนแรกอ่าเดี๋ยวติดต่อหาในช่องทางส่วนตัวนะครับแล้วก็ส่ง เอ็ม ร้อยไปให้กูพูดจริงด้วยกูพูดจริงด้วย จริงพูดจริงนะเชื่อปะเนี่ย
เฮ้ยเชื่อ
เชื่อเชื่ออะไร
เชื่อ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 
เฮ้ยตอนนี้แบบน้ำเริ่มมีฟองขึ้นมาเว้ยเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้
โอ้
รู้สึกไม่ดีเลยว่ะกินเหมือนตอนชาบูเบียร์เลยว่ะ
อุ้ยแดกไม่ได้
เสียทั้งหม้อ
เหมือนกินตดอยู่อะ
แดกน้ำตด
เออไม่มันแบบ
ปวดหัวเลยแสบก้านสมองขึ้นมาเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะรอจนมันสุกนะผมจะไม่ไม่ไม่ไปต่อสู้กับมันเดี๋ยวจะรอจนมันสุกจนมันเดือดจนมันเปื่อยนะเดี๋ยวมาดูกันตอนเสร็จโอเคไหมไป โอ้ยกินโคตรแย่ มันมีความเหม็นโอ้ยไม่อยากออกจมูกมีความเบ็ดละเบ็ดแบบไม่รู้อ่ะเราเอาเอ็มร้อยไปใส่น้ำปลาแล้วต้มดูต้องกินใช่ไหมเนี่ยอุ้ยแล้วช้อนน่ารักจัดเลยเนี่ยช้อน โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยบอกคนดูหน่อยตักแล้วนะครับ
แต่แล้ว คือบอกว่ามันสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนคือน้ำมันอะมีกลิ่นแบบโหดมากแต่ผมไม่รู้ว่าไก่เนี่ยรสชาติมันจะเป็นยังไงแล้วเรามาลองชิมกันสุกยังวะเนี่ย
ให้กล้องดูหน่อย
เห็นปะ เอาเดี๋ยวอธิบายก่อนสีของไก่จะเหมือนแบบว่าไปอบขมิ้นอบอะไรอย่างงี้นะ
อ่า
เอาละเดี๋ยวมาชิมกันขอเรียกไม่ชิมเยอะแล้วกันผมแพ้จริงว่ะไก่ต้มเอ็มร้อยสูตรขงจื๊อ Channel ลองดูซิว่าจะเป็นยังไง
ฮะเอ้า ได้เหรอ
ไม่แย่เลย
เอ้า
ไม่แย่เลยมันหวานเว้ยหวานเลยเฮ้ยเป็นไงวะอร่อยเย้ กลิ่นดาวพี่อ่ะกลิ่นดาวมันแบบว่าเหมือนของหวานผสมของคาวอ่ะแต่พอออกมาปุ๊บคือแบบอร่อยเลยไอ้แพทต้องลองไอ้แพทเนี่ยตัวตัวแดกของพวกนี้เลย ลอง
เอามา เฮ้ย
ไม่แย่เลยไม่แย่เลย
เฮ้ยได้ มันได้
ไม่แย่เล
ได้อะ
ย ในที่สุดช่องผมก็มีอาหารที่กินได้เพิ่มมาอีกหนึ่งอย่างแปลกไหม
แปลกแปลกไม่เคยกิน
มันเป็นรสชาติที่แปลกๆแต่ว่ามันก็กินได้นะ
มันก็กินได้ไม่แย่มันไม่อ้วกอ่ะ
เออก็ดีอ่ะสรุปว่าไก่ต้มเรียบร้อยของผมสำเร็จเย้ โอเคอันนี้ผมกินต่อไหมเสียดายไหม
ไม่เสีย
ไม่เสียดายเลยเหรอเฮ้ยเอาผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ขงจื๊อนะครับสำหรับไก่ต้มเอ็มร้อยในวันนี้ก็ถือว่าลุล่วงไปด้วยดีนะครับผมมีสินค้ามากมายที่ขงจื๊อสโตร์นะครับไม่ว่าจะเป็นไฟแช็กแก้วเยติหรือว่าจะเป็นเสื้อขงจื๊อนะครับผมอยู่ในขงจื๊อสโตร์หมดเลยอย่าลืมไปติดตามช่องโอ้ยเยอะจังวะ อย่าลืมติดตามช่อง เอ โอ เค เจ นะเป็นช่องเพลงที่ผมทำกับพี่อาร์มโอน่าสองคนนะครับเดี๋ยวไปฟังเพลงกันเรื่อยๆเลยในช่องนั้นนะครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขในการดูคลิปของขงจื๊อ Channel นี่น่ารักขงจื๊อ Channel อืมสวัสดีขงจื๊อขอลาไปก่อนสวัสดี นี่ท่าใหม่ ในคำว่ารักของเธอนั้นคือแบบไหน <laughs> อ้าวเก็บกันยกใหญ่
เข้าใจ ที่เธอเข้ามาทำลายความรู้สึกดีๆที่มีให้ เธอมาเข้าในใจเพื่อทำร้าย